สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวค่ะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านข้อมูลจากแผนผังและแผนที่กันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลย เรามารู้จักความหมายของแผนผังกันก่อนนะคะ แผนผังหมายถึงแบบที่เขียนย่อหรือขยายจากของต่างๆ โดยคุณครูจะยกตัวอย่างแผนผังของโรงเรียนบ้านดอนไก่ดีของเรานั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูแผนผังของโรงเรียนเรากันเลยนะคะ โรงเรียนเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอาคารต่างๆ สถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้า แปลงเกษตร และสถานที่อื่นๆ ตามแผนผังที่นักเรียนเห็นเลยค่ะ การอ่านแผนผังประกอบไปด้วย 1. อ่านชื่อแผนผัง 2. อ่านมาตราส่วนในการใช้สร้างแผนผัง และ 3. อ่านสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในแผนผังค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านแผนผังพร้อมกันนะคะ แผนผังนี้มีชื่อว่า แผนผังโรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร มีสัญลักษณ์แสดงทิศ และสัญลักษณ์ต่างๆ ภายในโรงเรียนอย่างชัดเจน ในการแสดงมาตราส่วน คุณครูสมมุติขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพการแสดงมาตราส่วนในการเขียนแผนผังให้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราเรียนรู้การอ่านข้อมูลจากแผนผังกันไปแล้วนะคะ จากนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนในเรื่องของการอ่านข้อมูลจากแผนที่ค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการอ่านข้อมูลจากแผนที่ เราจะมาเรียนรู้ความหมายของแผนที่กันก่อนนะคะ แผนที่หมายถึงแบบที่เขียนย่อจากพื้นดิน บอกแม่น้ำ บอกฝั่งทะเล และอื่นๆค่ะ การอ่านข้อมูลของแผนที่ก็จะมีลักษณะเหมือนการอ่านแผนผังเลยนะคะ 1. อ่านชื่อแผนที่ 2. อ่านมาตราส่วน และ 3. อ่านสัญลักษณ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่ในแผนที่ค่ะ นอกจากการอ่านข้อมูลของแผนที่ สิ่งที่เราต้องรู้ในการอ่านแผนที่ 1. รู้จักทิศ ทิศจะประกอบไปด้วย 4 ทิศนะคะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกค่ะ โดยในแผนที่จะเขียนสัญลักษณ์ทิศไว้มุมใดมุมหนึ่งของแผนที่ เพื่อแสดงให้เห็นว่าสถานที่ต่างๆ อยู่ทางทิศใดของแผนที่ค่ะ สิ่งที่ต้องรู้ในการอ่านแผนที่ในส่วนที่2นะคะ คือต้องรู้จักมาตราส่วนค่ะ ในการเขียนมาตราส่วนในแผนที่นะคะ จะกำหนดเป็นตัวเลข ตัวอย่างเช่น 1 เซนติเมตร ต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งจะปรากฏอยู่มุมใดมุมหนึ่งของแผนที่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่มุมล่างด้านซ้ายของแผนที่นะคะ สิ่งที่ต้องรู้ในการอ่านแผนที่ในส่วนที่ 3 ค่ะ เราจะต้องรู้จักเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้ในแผนที่นะคะ ตัวอย่างเช่น แม่น้ำ ทางรถไฟ เส้นกั้นอาณาเขต ที่ลุ่ม ทุ่งนา ป่าทึบ ทะเลสาบหรือหนอง เจดีย์ สถานีขนส่ง ตลาด ท่าเทียบเรือ วัด มัสยิด ธนาคาร สนามบิน โรงพยาบาล จุดชมวิว เมืองใหญ่ เมืองหลวง ถนน สะพาน ทางรถไฟ เส้นกั้นอาณาเขต เส้นทางเดินเรือ เส้นทางการบิน แม่น้ำ ภูเขา และอื่นๆ ตามที่ปรากฏอยู่ในแต่ละแผนที่ที่เรานำมาศึกษาค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน สำหรับการเรียนรู้ในเรื่องการอ่านข้อมูลจากแผนผังและแผนที่ค่ะ หากนักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจในส่วนใดนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากเด็กๆเข้าใจแล้ว เรามาเริ่มทำใบงานกันเลยนะคะ ใบงานที่ 1 เรื่องการอ่านแผนผังค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนแผนผังบ้านของตนเอง โดยกำหนดทิศ ชื่อแผนผัง และสัญลักษณ์ให้ชัดเจน พร้อมทั้งเขียนการอ่านแผนผังไว้ด้านล่างของแผนผังที่นักเรียนวาดด้วยนะคะ ดูตัวอย่างจากหนังสือภาษาพาทีหน้า 178 ถึง 179 ค่ะ เมื่อนักเรียนทำใบงานที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาทำใบงานที่ 2 กันนะคะ ใบงานที่ 2 เรื่องการอ่านแผนที่ คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามจากแผนที่ที่กำหนดให้ ซึ่งภาพแผนที่จะอยู่ในหน้าถัดไปนะคะเด็กๆ ต้องขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจาก มูลนิธิการศึกษาทางไกล ผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ DLTV วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พจนานุกรม ราชบัณฑิตยสถาน หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ภูมิศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สำนักพิมพ์ อักษรเจริญทัศน์ อจท.จำกัด แผนผังโรงเรียน วาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร และแผนผังโรงเรียนบ้านดอนไก่ดี จังหวัดสมุทรสาคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ